คุจิกิ ลูเคีย ตัวละครหญิงที่เกือบได้เป็นตัวละครเอกของ Bleach แฟนๆ Bleach ส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับคุจิกิ ลูเคียนะครับ ในฐานะตัวละครหญิงคนสำคัญ ผู้มอบพลังให้กับคุโรสกิ อิจิโกะจนกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่อง ซึ่งเดิมทีเนี่ยตัวละครของเธอนะครับเคยถูกวางบทให้เป็นนางเอก และตัวเอกหลักตั้งแต่เริ่มเลย ก่อนที่ผู้เขียนนะครับอาจารย์ไทเทคุโบะจะเปลี่ยนใจให้อิจิโกะมารับตำแหน่งนี้แทน ตามข้อมูลจาก IMDb Trivia เนี่ยอาจารย์คุโบะเริ่มต้นด้วยคอนเซปต์มังงะชื่อ Snipe โดยวางให้ลูเคียถือเคียวเป็นอาวุธหลัก ขณะที่ตัวละครอื่นๆใช้ปืนเป็นอาวุธ ซึ่งฟังดูแล้วค่อนข้างต่างจากโทนปัจจุบันของ Bleach มากเลยเนาะ ซึ่งลูเคียเองก็ยังเป็นตัวละครแรกนะครับที่อาจารย์คุโบะออกแบบ ทั้งรูปลักษณ์และบุคลิกถูกวางให้เป็นศูนย์กลางของเรื่องเลย แต่ในที่สุดอาจารย์มองว่าบทนำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับภาพรวมของเรื่องสักเท่าไหร่ จึงสร้างอิจิโกะขึ้นมาแทนครับ แม้จะไม่ได้เป็นตัวเอก แต่ลูเคียก็ยังคงมีบทบาทสำคัญอย่างมาก เธอคือคนที่มอบพลังยมทูตให้กับอิจิโกะที่นับเป็นจุดเริ่มต้นของการผจญภัยทั้งหมดเลยก็ว่าได้ ในช่วงต้นเรื่องลูเคียถือว่าเป็นเสาหลักในโทนเรื่อง และเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของหลายสถานการณ์ในเรื่องเลยนะครับ และถึงแม้ว่าจะถูกลดขั้นจากตัวเอกเนี่ยแต่ลูเคียก็ยังครองใจแฟนๆ ด้วยบุคลิกเยือกเย็นแต่แฝงอารมณ์ขัน ความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายและจิตใจ และบทบาทสำคัญในหลายอาร์คใหญ่ของเรื่อง ลูเคียจึงเป็นตัวอย่างชัดเจนว่า ตัวละครไม่จำเป็นต้องอยู่ในตำแหน่งพระเอกหรือนางเอกเสมอไป ถึงจะกลายเป็นหัวใจของเรื่องได้ เพราะสำหรับแฟน Bleach เธอคือแรงผลักดันแรกเริ่ม และยังคงเป็นจิตวิญญาณของซีรีส์นี้มาตั้งแต่ต้นจนถึงทุกวันนี้ครับ